มาย่าให้ก่อน โอ้คือว่ามีหลอดเนาะวันนี้ เอาคนละขวดเลยเนาะ กะว่า
อุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มไหม
เปลี่ยนเลยดินี่ อุ้มไหมอุ้มไหม อุ้มไหม
ไหน
เออ one two three four five
ไหน
ฮะ
ไหน
อะไร
ไหน
อะไรนะ
ไหน
ใคร
ไหน
ใคร
นมไหน
โอ้นมอยู่นี่ไง นมไหน ไปให้ยายบีทำให้เหรอ นมขวด เอาพี่ลินเอาไหม
กัน
อ๋อเอาหลอดไปหาหลอดมาโอ้ยฉลาดคักแท้ พูดน่ะ พูดน่ะไปหาหลอดมาว้ายไม่ใช่หลอด เจ้ากระได มันบ่แม่นหลอด มันบ่ดูด เดี๋ยว อันนี้ไงนี่ไงโอเคโอเค อุ้ยเก่งจังอึกอึกอึกเลย เฮ้ยเก่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยมาเก่งดิแม่ข่อยเลยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ที่คอยว่าล่าสุดโอ้ย เก่งจังเลยเปื้อนเลยเปื้อนเลยยายเปื้อนเลยเนี่ยน้องเพชรทำยายเปื้อนเลย โอ้โห พี่พลอยก็เก่งอุ้ยกินเกือบจะหมดแล้วนี่ ดูพี่พลอยกิน คุณอ่ะ ว้าวเก่งมากเลย
สอง
จ๋องว้ายมันนึงจ๋องจังไหนมันสิขาดได้ดิ ไม่รู้ใคร ใครกินนะ ออกได้เหรอหนูนี่ไงขวดนึงยังไม่หมดเลย เดี๋ยวยายทำให้กินใหม่ โอ้ นี่ไงนี่ไงเอาอึกอึกเอาอึกอึกก่อนอึกอึกก่อน อึก อึกอึก อึกโอ้เก่งเก่งเก่ง จะหมดเลย เอาอึกอึก อึบ เก่งพี่นิรินกินไหมพี่นิรินมีขวดนึงเนี่ย เอาคนละขวดเร็ว
ไม่
บ่กินหยังแค่ว่ากินเชียงไฮ้กินอยู่ มันยังสวยแล้วนางกินนม
อ่า
อาม อาม ชนแล้วมาชนกันหน่อยไหนอะขวดหนึ่งโอ้น้องไงชนกันหน่อยมาชนหน่อยชนหน่อย ชนหน่อยนี่ ชนกับพี่พลอยหน่อยลูกมา มาชนกับพี่พลอยก่อนน้องเพชร น้องเพชรจ๋า อู้ ตดใส่ไหลสด <laughs> เฮ้ยตดเราเสย ขอไปเอามาอีก น้องอีกตัวหนึ่งมีเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้อง